ซี่โครงหมูตุ๋นมะระเห็ดหอมนี่นะครับ นุ่มเปื่อยหอมหวานมะระไม่ขมมะระจีนนะครับนี่เราจะดู ว่าเขาขมน้อยดูยังไงนะครับนี่นะครับก็ดูแว่ตาห่างๆใหญ่ๆแบบนี้นะบวมๆเป่งๆเป่งๆแบบนี้นี่อันนี้นะครับขมน้อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้เขาลดความขมลงไปอีกนะครับ ใจมากมะระมาล้างน้ำสะอาดนะครับนี่ครับถูไปถูมา โอ้โหน้ำอ่อนแอมาก เสร็จแล้วก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆประมาณนี้ประมาณ5 เซนติเมตร ใช้ด้ามช้อนคว้านเอาไส้ออก นี่แบบนี้นี่ เอาให้เกลี้ยงเลย อ่ะดูไวๆ ชึบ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  นี่นะครับถ้าเป็นช้อนเนี่ยเขาจะไม่กินเนื้อนะครับถ้าเป็นมีดก็กินแน่ก็เผื่อกินมือเลย นี่ เกลือ ใส่ลงไป2 ช้อนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ ถูๆขัดๆนะครับนี่นะครับเพื่อเป็นการ ขจัดความขมเขาออกไป ช่วยได้บ้าง ไม่ใช่ว่าโอ้โหกินมาแล้วจืดเลยนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ นี่นะครับถูไปเรื่อยๆเลยถูไปเยอะๆนี่นะครับใช้เกลือเนี่ยขัดเขาออกขัดผิวเขาออกนี่แบบนี้นี่ ขัดเกลือเสร็จแล้วนะครับก็เกลือยังเกาะๆอยู่ไม่ใช่ปัญหานะครับเอามาหั่นเลย นี่นะครับก็ หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบเลยนะครับพอดีคำ ตอนนี้เราก็จะ มึงหยุดตรงนี้เลย นี่นะครับเกลือก็ไม่ต้องล้างออกนะครับไม่ต้องล้าง หั่นไปเรื่อยๆตอนนี้เรามาหั่นครึ่งก่อนเริ่มแล้วอันนี้แบ่งเป็น3ส่วน ชิ้นที่ได้ไม่ใหญ่นะครับนี่แบบนี้ หั่นมาแล้วเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาลวกนะครับนี่นะครับเราต้มน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่เอามาลวกแบบนี้ น้ำที่ลวกก็ไม่ต้องเดือดมากนะครับพออุ่นๆนะครับนี่นะครับก็จะมา ล้างเกลือล้างความขมเขาออกอีกหน่อยนะครับนี่แบบนี้นี่ ลวกไม่นานนะครับลวกไม่นาน ใช่ป่ะ เฮ้ยลวกนานเปล่า ไม่นานโอเคเมียบอกมาลวกไม่นานโอเคใช้ได้แล้วนะครับนี่นะครับก็เอาขึ้นมาแช่น้ำทีนึง โอ้โหนี่ครับหลายขั้นตอนเลยครับผมไม่ขมแน่นอน กระเทียม รากผักชี พริกไทย โขลกแหลกเลยนะครับ เครื่องที่โขลกไว้แล้วนะครับนี่นะครับก็เอาไปใส่เลย ใส่ในหม้อเลยนะครับนี่ แบบนี้เราก็จะมีกระดูกหมูนะครับซี่โครงหมูอันนี้จะเป็นซี่โครงหมูบวกซี่โครงอ่อนนะครับนี่นะครับมาโอ้โหอันนี้มาแพ็คคู่เลยนะครับนี่นะครับ2รายการนะครับใส่เลย ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็จะตามด้วยมะระนะครับนี่นะมะระที่เราเอาไปแช่น้ำนะครับลวกแช่น้ำไปแล้วนะครับก็ใส่ตามลงไปเลยนี่แบบนี้นี่นี่จะเป็นเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมแห้งแช่น้ำแล้วนะครับ แล้วก็หั่นแล้วด้วยใส่ลงไป จะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยนี่นะครับก็จะเป็นผักกาดดองนะครับอันนี้ก็เอาไปทำเมนูอื่นมาแล้วก็เหลือ นี่แบบนี้นี่ ก็มีนะครับผักกาดดอง อันนี้ก็ใส่ไปด้วยได้เลยนะครับนี่ ใส่ไปเลย ใส่หมดดีป่าวะ ครึ่งถุงพอ เปิดทำไมนะใส่ไปครับนี่นะครับก็จะมีความเปรี้ยวด้วยแบบนี้ปรุงรสกันเลยนะครับเกลือซีอิ๊วขาว1 2ซอสฝาเขียว1 2ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำนิดหน่อย ตุ๋นไฟอ่อน1 ชั่วโมงครึ่ง ตุ๋นไป1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาชิมรสชาติกันนะครับอร่อยมากยัง
ยัง
หวานเค็มเปรี้ยวอ่ะยังไม่มีหวานเด้ปะท้อเติมน้ำตาล แต่นิดหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับ อันนี้เราเติมน้ำตาลไปแล้วความหวานมาแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่มีน้ำตาลนะครับก็มีแต่เค็มกับเปรี้ยวนะครับแต่เปรี้ยวมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราใส่ มะเขือเปราะไม่ใช่ผักกาดดองมานิดเดียวซี่โครงหมูตุ๋นมะระเห็ดหอมขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับนี่ก็ตักใส่ถ้วยแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ นุ่มเปื่อยเป็นไงครับละลายในลิ้นเลยนะรสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวเค็มหวานนิดๆนะครับ นี่นะครับ นินจานะครับอันนี้รับผิดชอบโดยนินจา โอ้โหสดน้ำครับผมคลายร้อน เอ้ยไม่ใช่ดิสดน้ำร้อนสร้างความอบอุ่นในร่างกายนะครับ อันนี้จะไม่รู้นะมะระนะครับมะระ นี่นะปกติไม่กินมะระขมๆนะครับแต่อันนี้ก็ นี่นะอุตส่าห์ทำแบบหวานน้อยนะครับว่ารสขมเป็นไงครับมี
มีนิดเดียวครับ
นิดเดียวมีนิดเดียวครับนี่นะกินได้นะกินได้ ก็ไม่ใช่ว่าทำเสกให้เขาไม่ขมเลยไม่ใช่นะครับก็ ขมน้อย ผักกาดดองนะครับเห็ดหอม ซี่โครงหมูนะครับ รูดหายเลยนะครับหมาทักเลยนะครับเฮ้ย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 ให้กูด้วย